เอาคุณไม่เอาแล้ว
ว้าย
เออแล้วส่งถ่าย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 ดูดิว่าถ่ายถ่ายรูปมาให้ผมดูว่ามันมีค่าอะไรบ้าง
ได้สองร้อยแล้ว
จะได้รู้
อืม
<coughs> นะ
มะ
ไม่ใช่ไม้ <laughs> นะ อ่าได้ได้ได้ส่งให้ดูของของพี่เจี๊ยบกลับไปเลยก็เอาไปคนละสี่ร้อย
สองร้อยแล้วอะ
ตอนนั้นเมียคุณดูสีไม่เหรอ เออพอเขาประกาศขายเหล้าก็เรียกกาแฟของที่ดีไม่กินเออ
ขายอะไรขายอะไร
แล้วนี่รายการคุณดูสีรายการที่เขาไลฟ์สดทุกวันรายการเพลงอะไรเนี่ยนี่ผม ก็นี่ไงเอาเป็นสปอนเซอร์หน่อย
ไปเต็มที่จะเป็นสามของนะ
เฮ้ยไม่ได้คนสั่งเยอะโอ้โหเนี่ย
อันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่
เอาวันนี้ไม่มีแหนมวันนี้ไม่มีแหนม
วันนี้ไม่มีไหนมา
แล้วใครเออหลังนะแล้ว แล้วก็ของพี่สีเขาไลฟ์สดกี่โมงนะ
สามทุ่มถึงเที่ยง
เป็นรายการเพลงเนาะรายการเพลงคุยเรื่องเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวพี่สีพี่สีพี่สีโปรโมทให้หน่อยนะของดี
เป็นไข่เน่าเนาะ
แล้วพี่สีเขาสีตาก็ดีนะใส่แว่นแหละอายุหกสิบใส่แว่นอันนี้ลองทาเรื่อยๆทาเรื่อยๆเรื่อยๆแว่นจะไม่ใส่นะแว่นหาย เดี๋ยวฝากฝากฝากพี่ปอด้วยบอกพี่สีนะงั้นเดี๋ยวพี่ปอไปสองกล่องก็ห้าร้อยนะ
ไม่ได้หรอไม่ไม่หรอนี่เรียกมาที่มาขายใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้กล่องเนี่ย
โอเคฝากไว้นะคะเดี๋ยวหลังจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ก็อาจจะมีแบบเอ่อแจกบ้างขายบ้างนะที่แจกไม่ใช่ว่าของเราไม่ดีนะที่แจกหมายความว่าเราอยากให้เขาได้ลอง